สวัสดีครับ ลุงเริญป้านึก family อากาศร้อนๆ ครับ วันนี้จะไปดูเขาหาปลา ไปดูว่า ซื้อปลามาทำกับข้าว มื้อเย็น ลองดูว่าจะได้ไหม เห็นเขาเปิดสระสาธารณะของหมู่บ้าน ใกล้บ้านเนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าลุงเริญจะได้อะไรมั่ง แต่ลุงเริญไม่ได้เอาแห ไม่ได้ลงนะครับ จะอยู่ข้างบน ดูชาวบ้านเขาหาครับ เมื่อวานนี้ลุงเริญหาปลาแล้ว ตามไปดูเลยครับ จีนเนี่ยมันขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละ 20 บาท
ฮะ
20 บาท
โอ้ เหรอ เอา เป็นประเพณีของชาวบ้านนะครับ ลงหาปลาก่อนสงกรานต์ อากาศร้อนครับ มาตั้งแต่กี่โมง
นี่ประมาณสัก 8 โมง
8 โมงได้เท่านี้เหรอ หรือขายไปหมดแล้ว
ขายไปสามตัว
อ๋อ
ปลาจีน
เอายกโชว์หน่อยครับ ยกโชว์หน่อย เข้าไหม เข้าไหม อ๋อ เหรอ ท่านเอาไปหมดแล้วครับ นี่ติด ติด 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 ได้ นี่ได้ครับ นะ มาไม่ทัน มาไม่ทันปลา แหผืนเท่าไหร่ยาย
โอ้ 50 บาท
50 บาทแล้ว แล้วยกยอ ยกยอกี่บาท
ยกยอ 20 บาท
อ๋อ ยกยอ 20 บาท แห 50 บาท เปิ้นเอาออกแต่เช้าแล้วเนาะ
ได้สองตัว
ฮะ
ได้สองตัว
สองตัว โอ้ ตัวใหญ่ปลาอะไรน่ะ
ยี่สก
ปลายี่สก
ครับ ครับ
โอ้
ยกยอ ใช้ยกยอ
เหรอ ใช้ยกยอเอาเนาะ
ครับผม
โอ้ ฝีมือ ฝีมือ โอเคครับ คุ้มแล้วนี่เนาะ 20 บาทคุ้มแล้วนี่
ครับ
ไม่มีเหรอ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขายหมดแล้ว อ๋อ เอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้ว เออ เรามาไม่ทันปลาใหญ่ ได้ปลาอะไรมั่งมาแต่เช้า
ปลาจีน
ปลาจีน โอ้ โอเค
ปลาของแป้งนะ
อยู่กลางน้ำก็มีนะครับ ยกยอ พายเรือหาปลา อากาศร้อนๆ โอ้
ขายจะได้บ้างนี่ไป
ได้เยอะ
ขายเลย
ได้เยอะ ได้เยอะ
เอาปลานิลมาเด้อ ไปจอมปลานิลให้ตัวเด้อ
ปลานิลบ่มี
อันนั้น อันนั้นตัว
อันนี้ปลาอะไรยาย
ปลาบอกช่อย
อ๋อ ปลาบอกเขาเอาไปลาบเหรอ
เออ
ปลาถุงยางอยู่ไหน
ปลาถุงยางไว้นั่นไว้เอามา ถุงยางก็บ่มีเหียเนาะ
เอาถุงยางมา
อันนี้ยกยอ 20 บาท เกินคุ้มแล้วเนาะ
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว เออ ยายจับโชว์หน่อย โอ้โห ตัวใหญ่ๆ ครับ ไปลาบเนาะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แต่เหลือแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่เขา ตัวใหญ่นี่ไปสู่ตลาดหมดแล้ว อย่างนี้เลย รอใส่ถุง ไปลาบเนาะ เหมาะ เหมาะ ปลาสดๆ ไปจี่ไปลาบ
กิโลนะคะ
ขายเป็นกิโล โลเท่าไหร่ครับ
กิโล 40 เอา
โล 40 บาท อ้าว ได้ค่ายกยอคืนแล้ว
ยกยอ
ค่ายกยอ 20 บาท โอ้
มาเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเมื่อไหร่
เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้
ยันยาวไหม
ไม่ยาว ไม่ยาว ต้องกลับไปทำงาน เออ มา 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 อันนี้ปลาที่เขาหามาได้นะครับ ปลาจีน ตัวละ 40 บาท
สามตัว 100
40 บาท สามตัว 100 ครับ
สามตัว 100 โอ้
ปลา
โอเค โอเค
ไข่ครับนี่ครับ
เซียนปลา เซียนปลา ซื้อปลาแถมไข่ โชว์อีกทีดิ ซื้อปลาแถมไข่ครับ จะเป็นไข่ไก่ อ้าว เลือกเลย เลือกสามตัวครับ สามตัว 100 ใช่ไหม
เอาสามตัวนะครับ
สามตัว อ้าว เลือกให้เลย อันนี้เซียนของแท้เลยเนี่ย
เซียนของแท้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ ยกโชว์หน่อยครับ สามตัว 100 บาทครับ ได้ค่าแหคืนแล้วเนาะ
ครับ
อ้าว ยก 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 ติดไหมครับ ติดไหม โอ้ อันนี้จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ คลองของชาวบ้านครับ หนองน้ำสาธารณะ ช่วงนี้อากาศร้อน ม่วนๆ หาปลาครับ สามตัวค่าแห50 บาท ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ปลาจีน โอเคโอเคโอเค ตัวใหญ่ โอ้นี่ทำกินตรงนี้เลยเหรอครับ ได้มาก็ นี่จะทำอะไรกินครับ ลาบปลา
ลาบปลา
ปลาอะไรนี่
ยี่สก
ปลายี่สก นี่ครับ กินสดๆเหมาะ ขึ้นมาก็ลาบเลยปลามันสด
มากินนะ
ฝ่ายย่างก็มี
ย่างปลา
ย่างปลาเอาเลยครับเลยครับ โอ้โห
ชุบแล้วนะ
สดๆขึ้นมาย่างแล้วเนาะ
หวาน
เนื้อปลามันหวาน
ย่างปลา
เออ นี่เอาอะไรกุ้งใช่ไหม เออ เข้าท่าเข้าท่า
เอากุ้ง
กุ้งเอากุ้ง
ปลาแว่นก็เอาได้
ปลาแว่นก็ทอดเนาะ
ทอด
ยกติดไหมติดไหม ตอนนี้ปลาก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ เช้าเช้าเขาได้กัน ได้ก็เอาไปขายที่ตลาดมั่ง ไปไว้ที่บ้านมั่งครับ ตอนนี้ก็เริ่ม คนน้อยลงครับ ขึ้นมาก็ขายข้างบ่อเลยเนาะ ที่ซื้อไปแล้ว3 ตัว โน่นน่ะเขาขาย
นายืมเช้ามีก็นี่กันเลยตังอยู่เอาตังบ้านตังที่ที่มาสักวันยืมเช้า
ขึ้นมาขายเลยตัวละ20ครับ เมื่อกี้ลุงเรินซื้อ3 ตัว100ก็ตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ถูกกว่า
เอาไปเช้ายืมไป
ครับ โอ้เยอะเยอะเยอะสุดยอดครับ คุ้มแล้ว20 บาทนี่เนาะค่ายกค่ายอ อันนี้จากแหใช่ไหม โอ้ปลาจากแหครับ ขายถูกมากนะครับ ตัวละ20 บาทโอ้โหอันนี้30ไซส์ใหญ่
ปลาไข่30
อ๋อมีปลาไข่30
ปลาไข่เอาไข่ไปหมก
ไข่ไปตำน้ำพริกก็ได้
เอาปลาไข่หนึ่งตัวเอาไปหมกมีไข่ตัวคัด
เขาเริ่มตั้งแต่8 โมงนะครับวันนี้เป็นบ่อสาธารณะของหมู่บ้านครับ ก่อนเมษาก็จะมีกิจกรรม หาปลาครับ
ผู้ชมก็ได้ มาชมขอให้
ล่ะ
ขอบคุณเจ้าของปลา
โอ้ โอ้ สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนานเฮฮา อันนี้จะเป็นรอบท้ายๆ แล้วนะครับ เขาเอาปลากลับบ้านกันหมดแล้ว เอายกโชว์หน่อย อันนี้คือ 20 บาทนะ คุ้มแล้วนะเนี่ย ได้ค่าแหละ 50 บาทนี่ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เซียน เซียน เซียนหาปลา พรุ่งนี้ก็วางแผนไปไหนต่ออีกใช่ไหม โอเค
ตกปลานะครับ
อ๋อ ตกปลาตรงนี้ใช่ไหม นักหาปลาก็เริ่มกลับบ้านแล้วนะครับ โอ้ เจ้านี้หมานมากเลยเนี่ย
ปลาดุกก็มี
เต็มเรือ เต็มเรือ แหหนึ่ง แห 50 บาท โอ้โห สุดยอดแล้วครับ เซียน เซียน โอ้ย ติดแหแล้วเนี่ย อื้อหือ สุดยอด โอ้
ที่ทุ่งเอาหัวลงก่ะ
โลกว่านี่ตัวนี้เนาะ
ใช่ โลกว่าแน่ๆ เลย
โลกว่า โอ้ ขาดเลย ดีนะอยู่บนบกเนี่ย
อันก็ได้ล้วนล้วน
เถ้าแก่
ถ้าสูเอามาจับมาตั้งหาดูเราละ โอ้ ขอบคุณเจ้า
ไปลบเนี่ย ลบหลายวันเนี่ย แล้วก็สายไฟฟ้าหาย ไหนว่ามันไม่มีครับ
เอา จ้อม จ้อม จ้อมเลยหลวง จ้อมเลย จ้อมเลย
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
เอาไปนึ่งค่ะ
นึ่ง โอ้
ปลาจะอี้ต้องลาบ
มีไข่ โอ้ มีไข่ก็ได้
อันนี้ปลาอะไร ตัวใหญ่ๆ นี่
นี่ปลาหยัง
ยี่สกเหรอ
อ๋อ ปลายี่สกก้างเยอะเหรอ
ยี่สก
โอ้
ยี่สก
ปลานิลเนาะ
อันนี้แน่นอนจริงๆ เลยครับ โอ้โห ปลานิลใหญ่
ปลานิลใหญ่
โลกว่า
นึ่งกับขิงนะ อันเนี้ยก็เด้อ ได้ปลาละ
ได้ปลาแล้ว กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว ได้ปลาแล้ว หลายๆ ด้วยกันนี่
เออ โอ้ แน่งปลาน้อยเนาะ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด อ๋อ เซียนหาปลาก็เริ่มร่อยหรอ เริ่มเดินทางกลับแล้วก็มีแล้วครับ เอาปลาไปเก็บที่บ้าน เอาปลาไปขาย คลิปนี้ลุงเริงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ